นี่คือภาพที่มีชื่อว่า Shift Focus ครับ มันคือการทำภาพที่ชัดเนี่ยให้เบลอจนความหมายของภาพนั้นแตกต่างไปจากเดิมนะครับ
ผมบอกตรงๆนะ มันขยะชัดๆ
คุณเอาอะไรถ่ายวะ
ผมใช้ตีนถ่ายครับอาจารย์
เฮ้ย แกจะเอารูปฉันไปขายลงหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
เด้ คิดได้ไงว่าผมเป็นสายลับอะครับ
ส่งของมาเลย รู้ไหมว่านายกำลังอยู่ในอันตราย
ไม่
แม่ ทำไมนมแม่เล็กลงอ่ะ
เซอร์ไพรส์เฮ้ย เฮ้ย แล้วคุณมาทำอะไรห้องผมเนี่ย
ฉันมีแฟนหลายคนมาก แล้วก็มั่วมากด้วยอ่ะ เอ็นตับอักเสบ แล้วก็มือเท้าเปื่อยด้วย
เปื่อยเท้าเปื่อยเนี่ยเป็นโรคเดียวกับควายเป็นเลยนะ
อ๋อ นั่นค่ะ ทีมงานที่จะไปถ่ายภาพให้บนเขาอะค่ะ
ไม่เอาละค่ะ ไม่เอา ไม่เอาเดียไม่เอาไอ้นั่นเด็ดขาดเลยนะคะ
เอาละครับ พร้อมนะครับ โอเค
ฮัลโหล หลงป่า
พี่ ความรัก คือดวงตาหน้าต่างของหัวใจใช่ไหม นี่ต้องอย่างนี้ สาม
ถ้าเกิดว่า ฉันอยากจะเป็นแฟนนายขึ้นมาจริงๆ
เชื่อไหม ภาษากาย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆภาพมันฟ้อง ว่ารู้สึกอะไรอยู่ มันเล่าเรื่องได้นะเว้ย
พร่ำบอกว่ารักในวันที่ฉัน ความกล้าไม่เคยชิดใกล้ โฟกัสหัวใจ กลับยิ่งใหญ่เธอเจ็บ อยากให้เธอรู้ในคำว่ารัก คนอกหักยังมี สุดท้ายชัดเจนภาพรักที่ไปไม่ถึงปลายทาง สุดท้ายชัดเจนภาพรักที่มี ภาพนั้นคือเธอ